อย่าพูดซ้ำกับคนอื่นมิฉะนั้นคุณจะตกรอบ คำถามที่ 1 ตั้งชื่อยี่ห้อรถอะไรก็ได้ ฉันจะเลือกเฟอร์รารี่ถ้าคุณตอบเฟอร์รารี่คุณจะตกรอบ คำถามที่ 2 ตั้งชื่อผลไม้อะไรก็ได้ แต่วิดีโอสองครั้งเพื่อฟื้นคืนชีพ ฉันจะเลือกมะเขือเทศ ถ้าคุณตอบมะเขือเทศถือว่าน่าผิดหวัง คำถามที่ 3 กดค้างที่ปุ่มคอมเมนต์แล้ว เลือกอีโมจิ1ใน 4 ฉันรู้ว่าคุณเลือกอีโมจินี้ คุณคาดเดาได้ง่ายเกินไป คำถามที่ 4 ตั้งชื่อยี่ห้อโทรศัพท์มือถืออะไรก็ได้ ฉันจะเลือก Apple ถ้าคุณตอบ Apple ขอโทษแต่คุณจะตกรอบ คำถามที่ 5 พูดตัวเลขใดก็ได้จาก1ถึง5 ถ้าคุณตอบ1คุณจะตกรอบ คำถามสุดท้ายนี้เป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณแพ้คุณต้องติดตามฉัน คำถามที่ 6 ใครโผล่ขึ้นมาเมื่อคุณกดแชร์แล้วเลือกเพิ่มเติม ฉันจะเลือกแม่ของคุณ